เจมบนิวอะดูใกล้ๆสิครับโอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยอุย้ยไอ้บ้าถ้าหนูจีบพี่อาคินติดต่อกัน21วันจะจีบติดไหมคะทำไมต้อง21วันด้วยทฤษฎีนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราทำอะไรติดต่อกันจนครบ21วันเนี่ยมันจะกลายเป็นชีวิตประจำวันของเราอะถ้าเอามาใช้กับความรักนะก็เหมือนกับว่าถ้าเราไปจีบใครจนครบ21วันอะ เราก็จะมีโอกาสจีบเขาติดยังไงล่ะอ๋อนั้นแหละนั่นเ,เหรอเราได้ไหมครับอุยถ้าทำได้ก็ลองดูนี่แล้วก็อย่าลืมนะครับคุณตะคินพรุ่งนี้สิบโมงเช้านะครับสวัสดีครับไอ้อ้ไอ้ไอ้คิดคิดสวัสดี ช่วงนี้ลูกพี่ป่วยนะก็พี่ไม่ค่อยมีเวลาไปรับส่งคินเลยยังไงฝากคินดูแลคินด้วยนะได้ครับเฮ้ยพี่สาย <c oughs> เออพี่นั่งได้ตามสบายเลยนะครับบอกตอนนี้ผมสั่งทำพิเศษมาเพื่อพี่เลยแล้วก็นมช็อกโกแลตกินได้นะครับเดี๋ยวผมไปส่งเอ้ย ไม่ต้องฉันรัดเองได้ปโทษตรงไหนไม่ที่บงังแดดนะนอนบ้าอะไรขับรถไปอีกทอนไา้เขินผมและะ้วครับเกิอะไรเช่อแค่กลัวหรือเขาไม่เห็นเข้าใครมันจะมาเห็นเราครับพี่ิย ไม่ทำอะไรครับถิงกองนะครับกินไหมครับความสุขหลังเลิอกกองโอ้ยอ เจ็บนิ้วอ่ะนิ้วเป็นไรอ่ะดูให้หน่อยมันเจ็บอ่ะดูใกล้ๆสิครับโอ้ยไม่เป็นไรเลยอุ๊ยไอ้บ้าทำอะไรเนี่ยโอ้ยเจ็บนิ้วอ่ะเจ็บเจ็บเหรอเจ็บเจ็บอันนี้เจ็บจริง เจ้าจะต้องช่วยข้าสะสางเรื่องทั้งหมดก่อนตะวันจะตกดินในวันนี้โอเคครับเจ้าจะต้องช่วยข้าสะสางเรื่องทั้งหมดก่อนตะวันจะตกดินภายในวันนี้แต่ว่าไม่เอาขว่าภายดีกว่าในวันนี้ผมก็ไม่ได้ภายนะผมครับเดี๋ยวะกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวไปต่อแถวที่บ้านจะต้องค่าช่วย